สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มาพบมาพ้อกับเดือนอีกแล้วเด้อ จากเข้าครัวคือเก่านะคะ เห็นอูยูอาญาอยู่กับเครื่องเดือนสิเฮ็ดขนมนะคะ เดือนจะทำชีสเค้กเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นชีสสดนะคะ เป็นชีสสดก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ เดือนใส่หลายอย่างผสมกัน เพราะว่า เดือนมักแบบผสมนะคะ แต่เพราะว่าแต่ละเจ้าบางเทื่อรสชาติเพิ่นก็แตกต่างกันนะคะ ก็มีคือบ้านเฮานั่นล่ะ ก็รสชาติแบบเดียวกันอยู่ แต่ว่าแฮ่งรสชาติบางอันก็นัว บางอันก็เค็ม บางอันก็จืด บางอิหยังซี้นะ เดือนก็เลยมักเอาผสมกันนะ ผสมกันหลายอย่างค่ะ แต่ว่าเป็นชีสสดหมดนะคะ เป็นชีสที่ว่าเป็นครีมชีส ปาดทาขนมปังนะคะ อันนี้ก็สามารถเฮ็ดทีรามิสุนะคะ ได้นะคะ เดือนอันมาผสมเฮ็ดเป็นชีสเค้กนะคะ ส่วนผสมมีหยังก็มานำเสนอนะคะ ก็มีชีสสดเนาะ แล้วก็อันนี้หน้าแยมนะคะ เดือนสิใส่หน้าแยม แยมบลูเบอร์รี่นะคะ บ้านเฮาเนาะเอิ้นบลูเบอร์รี่ อยู่นี่เอิ้นมิลติลลี มีขนม อันนี้เป็นขนมปังนะคะ เป็นขนมปัง เดือนก็จะมาบดใส่กันกับเนยนะคะ นี่คือเนยนะคะ สิเป็นฐานนะคะ ฐานขนมเดือนเนาะ เดือนสิใส่ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีไข่นะคะ มีไข่ แล้วก็อันนี้เป็นแป้ง แป้งก็บ่ใส่บ่หลายนะคะ ใส่พอให้เพิ่นแข็งตัวหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ส่วนผสมนี่บ่ได้บอกเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าเดือนกะเอา เดือนเฮ็ดขนมนี่คือกะเอานะคะ กะเอาเลยค่ะ บ่ต้อง <laughs> ซิมเอานะคะ เพราะว่ามักหวานมักอันจืดอันใดก็กะเอาเลยนะคะ ก็จะมีใส่อันผิวมะนาวนำหน่อยหนึ่งให้เพิ่นมีกลิ่นหอม อันนี้คือวานิลานะคะ วานิลาผงนะ เดือนบ่ได้ซื้ออันแบบสดมาเนาะ เป็นแท่งยาวๆนะ สิหอมแล้วก็สิแซ่บกว่ากันนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์เดือน มื้อนี้เดือนสิบ่ใช้เครื่องตีนะคะ เดือนสิตีด้วยตะกร้อด้วยมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดอบเดือน เดือนเฮ็ดชีสเค้กแบบเข้าอบนะคะ แบบสุกอะเนาะ แบบอัน มันสิมีสองแบบนะคะ แบบหนึ่งคือตีครีม ตีครีมแล้วบ่เอาเข้าอบแหม แต่ว่าเดือนนั้น เดือนกับลูกๆนะมักแบบอบมากกว่าเนาะ อันอบพอให้หน้าเพิ่นเหลืองก็พอนะคะ แล้วก็มาทาด้วยแยมนะคะ แยม หรือเอาทาด้วยช็อกโกแลตอิหยังก็ว่าไปเนาะ อันนี้กระดาษเดือนก็ตัดแล้วนะคะ สิลองฐานอันนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องทาอันนั้นจักหน่อยให้เพิ่นกระดาษบ่เลื่อนนะคะ เอาเนยทาก็ได้ให้เพิ่นติดอันกับกระดาษกับอันนั้นเนาะมันสิบ่เลื่อน เวลาเฮาอัน เคี่ยขนมปังกับอันนี้ แต่ว่าเดือน อันนี้เดือนน่ะต้องเอาไปบดนะคะ เอาไปบด ขนมปังนี่ก็เป็นสไตล์เดียวกัน แต่ว่าคนละยี่ห้อเนาะอันนี้เดือนก็เปิดแล้ว มันสิมีสองห่ออยู่ในห่อเดียวกัน มันสิมีสองแพ็คเนาะ ส่วนอันนี้ เดือนบ่ทันได้เปิดนะ โอเคจ้า เดี๋ยวรับชมเพลินๆไปเด้อจ้า เดือนก็จะตั้งกล้องไว้ก็รับชมเพลินๆพอได้มีงานส่งเนาะจ้ะ รับชมเพลินๆเด้อจ้า รับชมเพลินๆเด้อ อันนี้เดือนก็จะรู้ว่าจักกรัมแล้วนะคะ เอา250 250เดือนก็พอแล้วนะคะบ่ต้อง สิบ่แกะห่อนี้นะคะจะบ่แกะห่อนี้ นี่250เดือนก็จะบดเอานะคะ คือใส่เครื่องบดเครื่องนี้บดเอาเนาะ แต่ว่าคันจะให้เฮาบดดีๆเฮาก็บี้ๆแหน่นะคะ ก็ ใส่สากเฮาทุบไปก็ได้นะคะ รับชมเพลินๆพอได้มีการบ้านเด้อจ้ะ นี่นะคะก็ใส่สาก ซอยทุบแหน่จักหน่อยซอยเหลือเครื่องปั่นเฮาก็สิบ่ได้ทำงานหนักเนาะ คันตอนใหญ่เพิ่นก็จะอันนั้นปั่นยากนะคะ ผู้ใดอยากใส่น้อยใส่หลายก็ตามสบายนะคะ บางเที่ยเดือนก็ใส่แค่ห่อเดียวนะคะห่อครึ่งนะคะ อันนี้ใส่สิใส่ สองห่อเนี่ย นี่นะคะ อันนี้เป็นเนยนะคะ เนยเดือนก็กะเอาเลยนะคะ เดือนก็ใส่เนยลงไป ผู้ใดอยากเอาไปปั่นใส่กันกับขนมปังก็ได้นะคะ สะดวกดีนะคะ แต่ว่าเดือนนั้น เดี๋ยวนะคะ ฝากไว้นี่แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ไอ้ขนมปังนี่ คันเฮาสิปั่นเนยใส่นำกันกับขนมปังก็ดีนะคะ ก็สะดวกดี แต่ว่าเดือนเอามาคนใส่กันในนี่เลยนะคะ เพราะว่าหยัง <laughs> เดือนบ่อยากให้เครื่องปั่นเดือนมันนั่นเปื้อนแฮง <laughs> ความขี้คร้านบ่ปรานีไผ <laughs> เพราะว่ามันมีแต่ขนมปังจั่งซี้มันล้างง่ายนะคะ แต่ว่าคันมันมีเนย มันมีความมันนำเนาะ มันก็สิล้างยากกว่ากัน อันไหนๆ เฮาก็สิได้มาคนใส่ในนี้แล้ว เดือนก็เลยขอมาคน มาบี้เนยใส่กับขนมปังข้างนอกแบบนี้นะคะ แบบที่เห็นนี่นะ เนยก็บ่ทันได้นิ่มปานใด เพราะว่าต้องเอาออกมาไว้อุณหภูมิข้างนอกนะ เดือนก็เอาออกมาไว้บ่ทันได้โดนนะคะ ต้องเอาออกมาไว้โดนๆ เลย ถ้าบ่นั้นก็ต้องไปละลายเนยนะคะ เดือนก็บ่อยากละลายนะ คนไปจั่งซี้เอานะคะ เดี๋ยวเดือนขอให้คนให้เนยละลายใส่กับขนมปังกันเด้อจ้ะ นี่นะคะ เนยเพิ่นก็ละลายใส่นำกันกับอันนี้แล้วนะคะ ใส่นำกันกับขนมปังแล้วนะคะ ที่เดือนบดนะเนาะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็จะเป็นเปียกๆ จั่งซี้ คันเฮาไปกดๆ จั่งซี้ เพิ่นก็จะเป็นจับตัวกันนะคะ แต่ตอนนี้เดือนคนให้เพิ่นละลายดีๆ ก่อนเนาะ เพราะว่าเดือนบ่ได้เฮ็ดเอาไปปั่น คันเอาไปปั่นใส่นำกันก็ได้เลยนะคะ แล้วอันนี้เป็นตะแกรง อันนี้เนยที่เหลืออยู่เคลือบอันนี้เนาะ แล้วก็บ่ถิ่ม เอามาถูนำกันกับตะแกรงนี่นะคะ เพิ่นเหลืออยู่น้อยเดียวนะคะ <laughs> เหลืออยู่น้อยเดียว เฮาก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ นี่นะคะ ตะแกรงเพิ่นก็จะเป็นเหนียวขึ้นนะคะ เพิ่นก็จะเหนียว เหนียวแล้วเวลาเฮาใส่กระดาษสาเนี่ยนะคะ ใส่กระดาษลงไป เพิ่นก็จะบ่ค่อยมื่นหนีนะคะ เพิ่นก็จะอยู่นิ่งๆ อะนะ พอเดือนสิมากดขนมปังใส่ในถาดเนี่ยนะคะ เป็นฐานเค้ก ชีสเค้กนะคะ นี่นะ นี่เห็นบ่ คันเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นเหนียวๆ แล้วกระดาษก็จะบ่ค่อยมื่นนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เพราะว่าเดือนสิไปกดอันขนมปังอันนี้ใส่ในถาดเลยนะคะ ให้เพิ่นแข็ง ให้เพิ่นเป็นฐาน แต่ว่าเดี๋ยวสำรวจเบิ่งกันว่าเนยเดือนละลายดีไป โอเคจ้ะ คิดว่าละลายโอเคแล้วนะ ตามสูตรคันขนมปังหลายปานนี้ เขาเจ้าก็สิใส่เนยหลายนะคะ แต่ว่าเดือนนั้นบ่ได้ใส่หลายคือเขาเจ้านะคะ เพราะว่าเดือนกด ค่อยๆ กดเพิ่นก็จับตัวกันดีอยู่แหม นี่นะคะ เฮาลงสิแล้วเฮาก็กด ค่อยกด กดไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดือนขอไปกดกันนะคะ ขอไปกดกัน เพราะว่าต้องกดดีๆ ค่อยๆ กดไปนะ เพิ่นสิอยู่นิ่งนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆ แตะ เห็นบ่ เพิ่นสิอยู่ตัว อันนี้ก็เฮากำลังจะปั่นพวกทำเฮ็ดครีมชีสนะคะ เดือนก็จะเอานี่ไปแช่ตู้เย็นคืนไว้นะคะ เพราะว่าเนยที่ว่าเพิ่นละลายแล้ว เวลาเพิ่นเย็นตัวลง เพิ่นก็จะเฮ็ดให้ขนมปังฐานของเดือนน่ะ เขาเอิ้นหยัง แข็งแรงขึ้นนะคะ นี่นะคะ เนยนี่เดือนใส่หน่อยนะคะ บ่ได้ใส่หลายคือสูตรนะคะ เพราะว่าเดือนรู้วิธีอยู่กดแบบใดให้เพิ่นอยู่ได้นะ ให้เพิ่นบ่แตกจากกันน่ะ เพราะว่าที่ใส่เนยนี่ก็คือการเฮ็ดให้เซ็ตตัวของขนมปังให้เพิ่นติดกันน่ะ นี่นะคะ สรุปเดือนบ่อยากให้ขนมปัง <laughs> อิหยังก็บ่อยากให้ฐานเพิ่นหนานะ เดือนก็เลยเฮ็ดสองถาดเลยนะคะ เพราะว่าครีมเนยเดือนก็หลายเติบอยู่นะคะ หลายหลายนะคะ อันนี้ก็ตั้ง 500 กรัมพุ้นเนี่ย โอเคจ้า เดี๋ยวอันนี้เดือนเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาปิดอันเพื่อความสะอาดนะคะ ก็จะเข้าในตู้เย็น นี่ค่ะ เดือนใส่ไข่สามฟองนะคะ ไข่ขาวเดือนใส่ลงไปแค่ฟองเดียวเนาะ เราก็จะมาตี เดือนจะตีด้วยมือนะคะ ก่อน ตอนนี้เดือนก็จะใส่น้ำตาลนะคะ กะเอาเลยค่ะ หนึ่ง ว่าเดือนสิใส่เท่าไหร่ เดือนสิซิมเบิ่งพร้อมนะคะ สอง สาม สี่ 5 ช้อนนะคะ อันนี้ช้อนไทยนะช้อนแถมอันรสดีมากนะคะ เดี๋ยวลองใส่5 ช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวเดือนมันเติมได้นะคะ เติมได้ ใส่ผงวานิลาไปห่อน้อยๆนี่ซองน้อยๆนะให้เพิ่นได้กลิ่นหอมวานิลานะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายกว่านี้นะคะ ผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่นะคะแต่ว่าซุมไอ้ชีสสดนี่สิบ่มีน้ำตาลในตัวนะคะสิบ่มีน้ำตาล ก็จะบ่มีรสหวานนะคะ แต่ว่าเวลาเราทาแยมลงไปแยมก็มีรสหวานนะคะก็ เนื้อครีมนะเราก็บ่ต้องเฮ็ดหวานแรงเฮ็ดพอดีนะคะเฮ็ดพอปะแล่มนะคะ แต่แล้วแต่คนมักเนาะบางคนก็จะมักหวาน แต่ว่าคันหวานหลายมันก็จะเลี่ยนนะคะ นี่นะคะเดือนก็ตีจน น้ำตาลก็ละลาย เป็นครีมแล้วนะคะ กับไข่เนี่ย ผู้ใดมักหวานอีกก็ใส่ได้อีกนะคะ เพราะว่าที่จริงตามสูตรเขาน้ำตาลก็ใส่หลายเติบนะคะ เพราะว่าฝรั่งก็มักกินหวานเนาะ แต่เดือนอันคนบ่ค่อยมักกินหวานปานใด เดี๋ยวสิใส่แป้งนะคะ จะใส่แป้งสาลี่นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ของอิตาลีนะคะ สิใส่ เดือนใส่แค่ประมาณ2ช้อน2ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะช้อนที่เดือนใส่น้ำตาลนั่นแหละ หนึ่ง สองช้อนโต๊ะพูนๆจักหน่อยนะคะใส่ส่ำนี้เลยนะคะบ่ได้ใส่หลาย มื้อนี้เดือนอัดคลิปเป็นวันพุธนะคะ วันพุธที่4นะคะ4กุมภา เผื่อเพิ่นมีก้อนมีเศษอิหยังเฮาก็ โอเคค่ะ ตอนนี้เดือนก็สิใส่ชีสลงไปเลยนะคะ ชีสสดนะคะ โอ้ แกะยากจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งนะ นี่นะคะ ก็เปิดแล้วนะคะ เพิ่นเห็นบ่ เพิ่นสิ ถึงอันนี้สิเป็นชนิดเดียวกัน แต่ว่าคนละยี่ห้อ เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบแตกต่างกันเด้ เห็นบ่ เป็นหยังเดือนคือมักสิใส่ผสม เพราะว่าเดือนว่ามันสิได้ แล้วแต่ความมักนะคะ ความมักของแต่ละคนเนาะ ก็เนื้อสัมผัสน่ะสิเบิ่งแตกต่างกันเลยนะ เฮาก็ค่อยใส่ไปนะคะ ค่อยเอาไม้พายนี่ค่อยเอาลงไปนะคะ นี่นะคะ ครีมสดเด้ รับชมเพลินๆ เลยจ้า พอได้มีงาน ชีสเค้ก cheesecake นะคะ เดือนก็จะบ่เอาใส่ลงไปเทื่อเดียวนะคะ เดือนสิค่อยตะล่อมก่อน เดี๋ยวคันบ่นั้นเพิ่นสิคนยากนะคะ นี่นะคะ เฮาก็ต้องค่อยๆ แตะ ค่อยๆ หมุนไปให้เพิ่นละลายก่อนนะคะ ให้เพิ่นออกมาเป็นครีมก่อน เดือนจั่งสิใส่อันอื่นลงไปนะคะ แต่ว่าเดือนสิใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเดือนต้องเฮ็ดสองถาดเนาะ ถาดใหญ่กับถาดน้อย นี่เห็นบ่ คราวเดียว เฮาคนๆ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นครีมนะคะ โอเคนะคะ เริ่มใส่อันนี้ลงไปต่อนะคะ โอ้ เต็มตะกร้อแท้บัดนี้ <laughs> เฮาก็ใส่นี่ออก เอาออกนะคะ ซอยอันนี้ ซอยออกนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเดือนใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ จะได้คนคนเทียเดียวเลยนะคะ เอาอันนี้ออกรูดออกง่ายนะคะ ครีมชีสนะคะเนี่ยครีมชีสเพิ่นเอาไปทาขนมปังนะคะฝรั่งเอาไปทาขนมปังเฮ็ดอันขนมปังทาครีมวิ <laughs> งวกมาตื่นหมด ลูกชายน้อยมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยสำบายเพิ่นเลยบ่ไปโรงเรียน มาบ่ให้ซุ่มให้เสียง มายืนเฮ็ดปื้อซื้ออยู่ตกกระจายหมด <laughs> เพิ่นอันนี้คือของโปรดเพิ่นน่ะบ่ค่อยสำบายอันเพิ่นว่าอันตื่นมาขาสั่นๆเพิ่นน่ะโอ้ยเว้าโอเคค่ะเดี๋ยวขอไปคนดีๆกันเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเสียเวลามั่งในคลิปนี้ก็โดนเติมแล้วนะโอ้ยตอนนี้นะคะ เดือนซิมแล้วนะคะห้องเดือนน้ำตาลปลาแรมปลาแรมหวานนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมากินหวานก็เติมตอนนี้เลยได้เลยนะคะ เติมแล้วก็คนจนน้ำตาลนี่เพิ่นละลายนะคะถ้ามันเข้มมันข้นเกินไปนะเฮาหยอดนมได้นะคะ เดือนก็ได้หยอดนมนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนหยอดนะบ่ได้บ่ลืมกดให้เบิ่งนะคะ เดือนหยอดนมไปประมาณครึ่งแก้วนะคะ นมสดเฮาธรรมดาเนี่ยค่ะ นมสดนมจืดก็ว่าไปเนาะคือปลาแรมหวานพอดีพอดีอันบ่แม่นหวานพอดีดอกออกสิค่อนข้างสิอันแทบสิบ่ได้กินหวานปานใดแต่ว่าเดือนน่ะมีอันนี้นะคะ มีแยมนะคะ แยมทาเดี๋ยวอันเดือนสิอันเอาอันนี้เทออกมาใส่ถาดใหญ่ก่อนนะคะ ถาดน้อยเดือนก็จะเพิ่มก่อนสิเทลงถาดน้อยเดือนสิเติมน้ำตาลนะคะ เดือนอยากให้ถาดหนึ่งออกหวานในจักหน่อยถาดหนึ่งรสชาติแบบพอดีที่เดือนมักกินเนาะแต่ว่าถ้าอันผู้ใดมักหวานก็จะว่าโอ้มันบ่หวานปานใดแต่ว่าก็กลมกล่อมนะคะกลมกล่อมเพราะว่าอันครีมชีสนี่แซ่บอีหลีนะคะ กินแบบนี้นั่นเอาไปอันเข้าตู้เย็นกินแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วเบิ่งเนี่ยเป็นครีมอีหลีเลยค่ะเป็นครีมสวยๆนี่ไหมครีมสวยเลยนะคะ นี่ แต่ว่าเดือนเอาเข้าเตาอบนะคะ เข้าเตาอบเนาะเดือนอันสะดวกใจอัน แต่ว่าตอนนี้เดือนสิขูดเปลือกมะนาวใส่หน่อยนึงนะคะ ให้เพิ่นได้มีกลิ่นหอมเปลือกมะนาวนะคะ ก็จะขูดเอาแต่ส่วนเหลืองๆนะคะล้างเรียบร้อยแล้วนะคะล้างเดี๋ยวเดือนก็ซับกระดาษเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่พอให้เพิ่นได้กลิ่นหอมเปลือกมะนาวหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะเดือนขูดเอาแบบลวกๆเอาพอแต่เหลืองๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปคนกันเด้อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวอีกต้องรอตอนอบสุกอีก นี่นะคะ เดือนเอาเข้าเตาอบไฟ175นะคะ175 180เดี๋ยวเบิ่งกันว่าเดือนจะใส่จักนาทีเอาเดือนเอาพอข้างหน้าเหลืองกับพอนะคะ เดือนกำลังเพิ่งเปิดเตานะคะ เดี๋ยวเดือนก็สิค่อยๆเขย่าให้ฟองอากาศเพิ่นออกมานะคะ นี่นะโอ้ยนุ่มนุ่มดึงๆเลยนะคะเนี่ยอบมาแล้วสวยงามเลยนะคะ ที่นี่ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ เดือนสิเฮ็ดสูตรหวานจักหน่อยนะคะ เดือนก็สิเพิ่มน้ำตาลไปอีก เดี๋ยวนะคะซอส เพิ่มน้ำตาลไปอีกช้อนพูนๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นช้อนอันนี้คือเก่านะคะ เพราะว่าเดือนบ่ได้มักหวาน <laughs> ก็จะคนจนให้เพิ่นละลายนะคะ จนน้ำตาลละลาย โอเคนะคะ เดือนขอไปคนดีๆกันมันยาวแล้วคลิป โอ้ อบเสร็จแล้วเด้จ้า อบเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้วทั้งสองถาดนะจ๊ะ อบเสร็จแล้วทั้งสองถาด เดี๋ยวรอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็น แล้วจั่งจะตัด แล้วก็ใส่ ก่อนจะตัดก็จะใส่แยมก่อนนะคะ เพิ่นอันใหญ่น่ะออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าอันน้อยนี่เพิ่งออกมายังฮ้อนๆอยู่นะคะ ต้องรอให้เพิ่นเย็นตัวลงก่อนนะคะ อันใหญ่ก็ยังฮ้อนอยู่นะคะ ยังอุ่นๆอยู่ คือชีสเค้กนะต้องกินเย็นๆ เดือนก็จั่งบ่ทันได้ราดแยมนะคะ เดือนก็จะจบคลิปก่อน เพราะว่าคันบ่นั้นมันก็ต้องมาชะลอกล้องไว้อยู่ เดือนบ่อยากตัดต่อนะคะ เดือนขอบคุณมากมายเด้อ จากคลิปนี้ก็ยาวแน่ ขอบคุณมากมายผู้ใหญ่ใจดี FC ที่น่ารักทุกท่านจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ